สวัสดีค่ะ แฟนเพจและแฟน channel TM เพื่อนรักช่างหนังทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเทคนิคในการเย็บหนังที่มีความหนามากๆ อันนี้นะคะหนึ่งเซนติเมตรเลยทีเดียว เรามาดูกันว่าเราจะมีเทคนิคยังไงในการต่อการเย็บ โดยที่ทำให้ส้อมตอกของเรานะคะ ไม่ชำรุดก่อนเวลาอันควรค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์สำหรับการเย็บหนังกันก่อนนะคะ อุปกรณ์อาจจะมอมแมมไปนิดนึง เพราะว่ามันก็ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ไม่ใช่อุปกรณ์ใหม่ อย่างแรกนะคะก็คือเขียงตอกรองตอกนะคะ อย่างที่สองก็คือสองอันนี้นะคะ จะเป็น O ก็คือจะมีทั้ง O กลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ O Diamond สำหรับการเจาะรูหนังนะคะ ต่อไปเป็นส้อมตอกนะคะ แล้วตัวนี้ก็คือเป็นไม้ตีเส้นนะคะสำหรับการตีเส้นเพื่อที่จะตอกเป็นรูหนังลงไปนะคะ แล้วก็ด้ายเย็บหนังขาดไปไม่ได้เลยก็คือเข็ม นี่เข็มเย็บหนังนะคะ แล้วสุดท้ายก็คือหนังนั่นเอง ชิ้นงานหนังนะคะ วันนี้เนี่ยเราพูดถึงหนังที่มีความหนามากๆเนาะ ตามปกติอะเวลาเราตอกหนังก็คือเราจะใช้ตัวส้อมเนี่ยค่ะ ตอกทะลุลงไปเลย โดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าหนังมันอาจจะไม่ได้หนามาก แต่ทีนี้ถ้าเกิดหนังมีความหนามากๆ อย่างเช่นตัวเนี้ย เวลาที่หนังมันทบกันหลายๆชั้น อย่างเช่นชิ้นงานที่ใช้ในการทำกระเป๋านะคะ บางคนก็อาจจะใช้วิธีในการทำให้หนังมันบางลงในส่วนที่จะเย็บ อันนั้นก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งทำให้หนังมันบางลง แต่ว่าถ้าเกิดหนังมันหนามากๆ ที่ไม่ได้ต้องการเป็นขอบเป็นริม แต่ต้องการความหนาแบบนี้นี่แหละ จะทำยังไงให้มันสามารถที่จะตอกลงไปแล้วก็ถนอมส้อมตอกของเราให้มันไม่ชำรุดก่อนเวลาอันควรนะคะ เรามาดูกันเลย อย่างแรกนะคะ ถ้าหนังเราหนาประมาณนี้อาจจะเกิดจากการประกบหนังหน้าหลังผ่านมาหลายๆชิ้นนะคะ นี่คือใช้กาวประกบกันนะคะ แล้วก็อาจจะเก็บงานไม่ได้เรียบร้อยมาก แต่ว่าก็อยากให้มองข้ามกันไปเนอะ ก็คือเริ่มเลยนะคะ สเต็ปในการทำการเย็บหนังนะคะ กดลงไป เหมือนการตอกปกติเลยค่ะ จริงๆอ่ะ ต้องบอกก่อนว่าบางคนอ่ะใช้วิธีการตอกใช่ปะ แต่ด้วยความที่เราเกรงใจเพื่อนบ้านไง ตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงละ สามทุ่มครึ่งแล้ว เพื่อนบ้านนอนแล้ว แล้วบ้านเป็นทาวน์เฮาส์ไง ก็แอบเกรงใจอยู่นิดนึง ถ้าเกิดมีการตอกเกิดขึ้นน่ะ นั่นหมายความว่าเขาตื่นแน่นอน <laughs> แล้วอาจจะโดนด่าได้นะคะ สิ่งที่ทาง TM เพื่อนรักช่างหนังใช้เทคนิคนะคะ เวลากลางคืนนะ ใช้ยังไงรู้ไหม ใช้วิธีการกดลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ให้เป็นรอย เนอะ เป็นรอยนิดนึงอะ แต่ถ้าเกิดเอาให้ดีนะ ตอกนิดนึงก่อน ตอกปุ๊บ อ่า หวังว่าข้างบ้านจะยังไม่นอน ตอกไปค่ะ กดก็ได้นะ ถ้าเกิดใครมีแรงเยอะๆเราตอกแบบไม่ได้ต้องการให้ทะลุนะคะ เราตอกเพื่อให้เกิดรอยเฉยๆ ตอกเสร็จแล้วนะคะ ใช้โอนะคะ อันนี้ในที่นี้ใช้โอกลมนะคะ เจาะลงไปค่ะ เจาะลงไปให้ทะลุเลยนะคะ แค่รูเดียวนะ ตรงๆนะคะ นี่พอจะเห็นลางๆแล้วนะคะ ว่าเป็นจุดทะลุออกมาตรงนี้ จุดนี้มาร์กไว้นะ นั่นคือเราจะได้จุดเริ่มอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ เราก็เอาส้อมตอกจุดลงไปแบบนี้ ได้แล้ว ตอกเลยค่ะ ฟึบ ตอกอีก นับรูดีๆนะ เดี๋ยวเกินนะ หน้าหลัง เท่าไหร่อ่ะ หก สิบสอง สิบสามรูนะคะ ตอกให้อย่าเกินนะ เกินแล้วเดี๋ยวไม่มีคู่ เย็บไม่ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราได้รอยทางหน้าและหลังแล้วใช่ไหม คือคือเท้าความก่อนนิดนึงว่าทำไมเราถึงไม่เลือกวิธีในการใช้ส้อมนะคะ ตอกทะลุทะลุทะลุแบบตอกปึ๊บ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 ลงไปทะลุแบบเนี้ยนึกออกไหมแล้วรูมันก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหม มันเป็นเพราะว่าดูนะคะ ถ้าสังเกตนะคะ อ่ะ มาเทียบซี่ของส้อมนะคะ นี่นะ กับความหนาของหนังอะเท่ากันเลยอะมันเท่ากับว่าเราอะต้องใช้แรงในการตอกเยอะ ไอ้ตัวเนี้ยที่โดนสัมผัสการตอกมันก็จะเยินเร็วขึ้น ความคมของส้อมอะทะลุทะลวงไปขนาดนั้นอะมันก็จะยิ่งทื่อเร็วขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะ ก็คือใช้แบบนี้วิธีนี้ไกด์สองด้านเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ใช้โอตัวนี้นะคะ ในการเจาะลงไป เจาะแบบยังไม่ต้องทะลุนะ เจาะตรงๆนะคะ แบบนี้ ทำสองด้านเลย ต่างคนต่างตรงนะ ต่างทะลุนะ จากนั้นเราเริ่มมาเก็บให้มันทะลุถึงกัน ให้มันตรงได้ยังไง เจาะไปค่ะ แล้วดัน ด้วยความที่เรานำร่องไปแล้วแบบเมื่อกี้ ต่างคนต่างตอกเข้าหากันให้มันตรงที่สุดแล้วอะ มันก็จะกำหนดทิศทางได้เร็วขึ้น ได้ตรงมากขึ้น แบบนี้นะคะ เห็นว่าจริงๆกาวมันไม่สนิทมากนะคะ เพราะว่ารีบทำไม่ได้รอให้กาวแห้ง ถ้ามันสนิทมันจะไม่เพเยอแบบนี้ เมื่อเราเจาะทะลุแบบนี้แล้วนะคะ จะเห็นว่าจริงๆอ่ะมันก็เอียงแหละ แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันซ่อนอยู่ข้างหลัง ทำยังไงก็ได้ให้เริ่มต้นแล้วทะลุตรงรูที่เราไกด์ไว้นะคะ ทำทีละรูจนครบนะคะ สมมติว่าครบแล้วนะคะ เจาะทะลุทะลวงแบบเนี้ยจนครบแล้วอะนะคะ ปึ๊บ ใช้โอนะ เมื่อครบทุกรูแล้วนะคะ เราใช้ส้อมตอกนะคะ ในการเก็บหน้าหนัง ให้มันมีรูและ มีความสวยงามในตอนเย็บอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอกก็ได้นะ ตอกจะดีกว่าแต่เนี้ยมันดึกแล้ว เกรงใจเพื่อนบ้านใช้วิธีย้ำแบบนี้ก็ได้ เราก็ใช้เข็มเย็บตามปกติได้เลย นี่คือเข็มเล็กนะคะ ร้อยเข้าไปได้แล้วเห็นไหม ง่ายดายมากเลย แล้วเราก็เย็บตามปกติได้แล้ว เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ